สบายดี ไปตลาดมา ไปตลาดแล้วก็มาแวะเฮือนลูก มาแวะเฮือนนางอ้น
สบายดีจ้า
มาแวะลิ้นก็ได้ของนี่แหละมาเบิ่งแม่มอนได้อีหยังไปตลาดนะ เดน้ำปลาหมดก็ซื้อน้ำปลา
เท่าไรจะซื้อ เจ้าสองวะ ไปซื้อห้าแม่น้อยเสาหาพัน
จักสิเท่าใด
เอ๊ะเขาเขียนเส้นในหัวมัน
ใช่ เออซอสอง เออนี่นี่เนาะซอสองพัน อันนี้นะสามสิบสี่พันนี่ รสดีนี่ เฮามักกินรสดีเดี๋ยวก็ซื้อแบบนี้แหละซองใหญ่นี่แล้วมันจะนานหมด สามสิบสี่พันกีบ สิบสองพันสสองพัน ไปตลาด
แช่น้ำก่อนเด้อ
แต่นี่แล้วไม่มอนก็ได้เออไปแช่น้ำก่อนนะบ่แช่บ่ได้
แช่น้ำ แช่น้ำมันละลายก่อน
หมักเพชรนี่ก็ เก้าหาพันสามกอง
ป้าต้องซื้อมันก็กระดักกระโดดมันใจ
เขามีสามกองเขาสิเมื่อเลยเอาให้คอยแน่เอ้ยคอยสิเมื่อแล
อืม้มาปั้นข่อยกินนะ
ว อืม เออเอาซะก็เลยซอยมันสวยละซอยเฮาแน่แบบว่า อืมก็เลยซอย <laughs> สามกองเก้าหาพันเขาเห็ดกองละสิบบ่นาแล้วก็ยุบไปกินน้ำ เอาไว้เข้าตู้นะ อันนี้ก็ตะไคร้หัวสิงไข่หาพันกีบสิบบาท ได้หมากอันนี้หมากนัดสับปะรดสับปะรด สี่สิบพันกีบ สี่สิบพันกีบกับแปดสิบบาทพอได้แพงเลยนี่นะ จะมากิน จังหน่อยนี่แหละ
ไปซื้อ
แล้วก็ได้อันนี้ผักกาดส้ม
ไปผัวไปซื้อเพชรมื้อเช้านี่ อ่าได้ยินเพชร
สองมัดนี่สองมัดสิบห้าพันกีบเขาขายมัดสิบพันแล้วสองมัดนี่สิบห้า
อืม
ลดให้ว่าสันซะอ่ะ
อีอ้นได้มันซื้ออันนั้นมัดหาพันเมื่อวานนี่
บ่ได้มื้อนี้ เพราะว่าพักบ่อุดคือขายแพงธรรมดาสิเฮาก็ซื้อต่อเขาได้เอื้อยว่าซั่น จักแล้วอ่ะก็ซื้อน้ำซูเอาสองมัดสิบห้าเอาซะสองมัดสิบห้าก่อนว่า
ชาวแขกเพิ่นว่าโอ้ยกูสิไปซื้อตลาดเอาดอกเพิ่นว่าเออตลาดมัดซิบอีอ้นว่าจะไปซื้อรถ
โอ้ย มากอกอะไรกะ
เอามามากอกมากระปั้นมา
กอกมักเล่นสิบห้าพันนี่ก็มากอกมักเล่นเลยกะ
กอกก็สิเอา
เอาแบ่งเอามักเล็ดมากอกค่ะสิไว้เสร็จแจวก็เอา
เอาเห็ดแก้ว ก็ได้จะซื้อมากอก
อันนี้ สิบพัน
มากอกอันนี้แม่มากอกใส่ตู้เย็นมาจากอันนี้
จักมากอกตู้เย็นจักยังแล้วเขาก็จักอันนี้หอมรวมไม่มอนสิ
ไม่นบ่ มันมากอกสดนะ
ปลูก คุดนานนะถ้าเบิ่นคุดนานนะมื้อแรงสิปลูก
อ๋อ
รวม ก็ได้ผ้าขนหนูสักไว้ ซื้อสองผืน ไปเสร็จมือเสร็จหน้าเสร็จตาเวลากินข้าวกินน้ำ เหือมีงอนคนเหือ ได้สองสี สีชมพู สีฟ้าอ่อน
อันเท่าไรครึ่งได้ไหม
สองอันนี่เศร้าหาพัน อันหนึ่งสิบห้า เอาสองอันแล้วเขาลดให้ เศร้าหาพัน ถึงมันนี่นะบอก
เอาเขาอยากเบิ่งมันใหญ่สันใด
นี่เด้
อืม
แต่ซ้ำนี่ละ คอยหมักกินข้าวแล้วคอยหมักสับเหือสับยัง ต้องซื้อ เขาเหืออะไร ก็พอซื้ออยู่ดอกสหาพันกีบ ของใส่ของซอยเนาะ อันนี้ก็พอยล่างถ้วยอันนี้ก็ได้
แพงอะได้หัวใจไทยเนาะ
หาพัน
เอาอีกก่อนหัวใจไทย
ก็อยู่ในเฮือนน่ะมันคันจิเก็บอยู่เรื่อยกับมันสิหมดเนาะก็เห็นอยู่ตลาดมันเป็นหัวงามก็เลยซื้อ ก็มันหนะ อันนี้ก็สิบพันกีบ เอาไว้ล่างถ้วย
อืม
คันเอาไว้ตำมักแต่ดีโบดีโดขาบไปจักขาบไปใส่ เอา
เอายังเหรอเนี่ย
ก็ได้สำลีสำลีก็สิบห้าพันเอาไว้เสร็จเล็บเสร็จยังเลยทาเล็บเมื่อคืนนี่ทาเองได้นี่ ลืบออกแล้วก็ทาทาเอง ดีนี่ นี่ก็กระดาษนี่กระดาษอันนี้ก็สิบห้าพัน สิบห้าพันเท่าได้เราลืมเลย ได้แคบ สามสิบพันกีบหกสิบบาท แคบสักเครื่อง นี่มาเล่นไม้นี่พ่อกินบ่นี่ สามหมากนี่สี่สิบบาทเลยสามหมากนี่สี่สิบบาทหมากใหญ่ๆได้บาทนี่ ก้อยหมากหนึ่งก็ทำสิกินอ่อนได้บ่ได้แก่ได้ สิก้อยใส่หนังงัวสู่กินเด้อ หมากเล่นไม้นี่ นี่รายการในวันไปตลาดมัดฉะนั้น
มันหลายโพดขอยก็เอาอีกอันหนึง
แถมกับแนมลูกสาวก็เห็นยังก็อยากได้
เอา จะกินบ่บ่อยหรอก จะซื้อหลายโพดเลยเนาะ
บ่เบิดแต่ก็เขาไว้ตู้มันสิไปสิไปก้อยกินบาทเดียวก้อยหมากนึงนี่
บ่
เอาไว้มื้อหน้าจะมื้อได้ได้สิก้อย
นั่นแหละขอยเอาหมักนึงค่ะ ใส่ดูรถไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ
ลงไปก่อน ลงไปก่อน
นี่ ใส่รถไว้ให้เพิ่นนี่ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้ นี่
เออใส่ถุงเดียวนั่นแหละมันจะโมยุมานะ
เรียบร้อย
อืม ก็ได้ละฮะ ได้ติ๊บข้าวงามอีกเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แปดสิบพันกีบ แปดสิบพันกีบกะร้อยกว่าบาทได้ ร้อยกว่าบาท อยู่เฮือนมันมีติ๊บข้าวหน่วยเดียว แล้วก็มีติ๊บข้าวอันนั้นหากะสองหน่วย เมื่อนี่ก็สิแส่ น้ำ ตากแดดคักแน่ สิมาใส่ข้าวกินงามบ่พี่น้อง อันติ๊บข้าวพวกนักโทษก็เจ้าได้สารอันนี้นะ แบบเขามาผ่าขายนะตำรวจตำราเขามาขายนะ ได้ติ๊บข้าวอะไรบ้านี้งามเลย มีแต่ติ้วมันได้ข้าวสารเนี่ย เด็กก็มากินหมากอันนี้น้ำกันเด้อ สมด้วยหวานวะมีเกลือได้ ถ้ามีเกลือก็สงสัยสมเนาะ
อืม
ก็ถามมาหวานบอกเอามีดมาปาดเนี่ยเขาว่าให้ สิตัดบ่บ่บ่ตัดดอกวะ กินนั่นนี่แหละ เอามีดมา แพงอะไรเนาะครึ่งหนึ่งสาวพัน
แพง
สี่สิบพันเลยนี่
อืม
เออเขาบ่เคยซื้อกินจักเถื่อ เบิ้งก็ได้เบิ้งสีเหลืองๆไอ้ห้อยทรงศีรษะหวานหวะ
จะซื้อน้ำรถเข็นเขาอ่ะ
เออ
เออแพงแน่น้ำรถเข็น
ซื้อในรถเข็นนั่นแหละ ข้อยคิดว่าเรื่องหอยแล้วมันสิหวานเท่าว่า ซื้อให้ตาเบิ้ลมากินกับข้าววะ อันนี้เห็นเกลือแล้วเออยาดอกวะเห็นมีเกลือดำตำสุก ลูกชายขอคันของหวานน่ะมากินกับเขา
แม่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 มากินนี่ แม่ แม่ มามากินนี่
อืม
มาลูกมา
ผสมพอได้พอดี
มา
พอดีจำเกลือว่าสันซะ พอดีกินสมนายใช้ตาเมกนะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อลูกเด้อ
นี่มาเอานี่
กินนี่เด้อ
มาเอาบังหนัดนี่ไหม
ลากกำแพงมามามา
มาเลยไหม มาบังหนัดนี่สวยเลยจะพานอนเลยนี่เที่ยงเลย
มันยัง คืออัตตา
มาเลยไหม
เอิญมากินผักอัตตา จำเกลือพอดี ดีคนมากินสมพอดีซืนปากนะบอสมบอหวานพอดีว่าสันซะ รสชาติเนาะ
บอกกินได้อยู่นี้นะ
บ่กินบ่
บ่กินอยู่นี้
มันบ่อยาก มันบ่อยากแน่นั่นเขามันอยากมันอยากมันแล่นใส่ปับโลกญาติมือญาติตีน ถ้าเพิ่นบ่อยากเพิ่นก็สุกมือออกแล้วเพิ่นบ่อยากนะ มือได้ออกห้องหมออุ่น
มื่น
หมอโต ยังใส่น้ำเกลืออยู่บ่เดียว
ใส่ยาสีดเอาบ่ได้นั่น ดูแฮมเกลือ
ใส่ยาสีดเอา
นอนทางอาการ
ถ้าบอลจำเฮียน
บ่แล้วอยู่หมอแล้ว
บอลก็ขาดโรงเรียนอีก คือให้มันขาดไปยังไงไปส่งมันเป็นได้
เอ้าแม่มันให้ขาด
ไปส่งไปหับก็ได้ยังให้ลูกขาดโรงเรียนอยู่ โอ้ พอไปหับไปส่ง
ไปแหละพี่น้องคลิปนี้กะ
โอเคพี่น้องบาย